สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พบกับพี่ตั้นอีกแล้วนะครับ กับคอร์สติว STATICS นะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน อี พี ที่ สิบเอ็ด นะครับ เป็นการหาโมเมนต์ของแรง สอง มิติครับ อ้าว เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ การหาโมเมนต์ของแรง สอง มิติมันหาได้ยังไง อันดับแรกนะครับ พี่พูดถึงคำว่าโมเมนต์นิดหนึ่งนะครับ โมเมนต์เนี่ยเราจะเรียกได้ว่ามันคือ ความ พยายาม ของแรง นะครับ ที่จะหมุน วัตถุ รอบแกน หรือ รอบ จุด ใดๆนะครับ อีกทีนะ โมเมนต์ก็คือความพยายามของแรงที่จะหมุนวัตถุรอบแกนหรือจุดใดๆนั่นเองครับ โมเมนต์เนี่ยเป็นปริมาณเวกเตอร์นะครับน้องปกติแล้วเราจะเขียนโมเมนต์เป็น M นะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมายเวกเตอร์มัน โมเมนต์เนี่ยมันก็จะมีทั้งขนาดนะครับ ขนาดนะ บางทีเราก็เขียนแค่ M อย่างเดียวเป็นขนาดเลยนะครับ ขนาด แล้วก็มีทิศทางนะครับ ทิศทาง โอเค เป็นเวกเตอร์ มีทั้งขนาดและทิศทาง โดยปกติแล้วการหาโมเมนต์นะครับ เราใช้สูตรนี้นะครับ โมเมนต์ เท่ากับ R cross กับ F อันเนี้ยเราจะเจอใน สาม มิติซะส่วนมาก แต่ว่าใน สอง มิติเนี่ยพี่จะไม่ได้ใช้วิธีเวกเตอร์ในการคิดนะครับ จะไม่ได้ใช้สมการนี้ในการตั้ง นะครับ ในวิใน สอง มิตินะครับ พี่จะแยกคิดเป็นแบบ คิดโมเมนต์แบบเป็นขนาดโดยใช้สูตรนี้เลยครับ โมเมนต์รอบจุด O เท่ากับ F คูณ D อ่า เห็นไหมโมเมนต์รอบจุดใดๆ อันนี้คือรอบจุด O นะครับ อันนี้คือจุด O โอเคนะ เท่ากับ F คูณ D คืออะไรเอ่ย F ก็คือแรง ถูกไหมครับ F ก็คือแรง ส่วน D คือ ระยะ จาก จุดหมุน ในที่นี้เป็นจุด O นะครับ ไป ตั้งฉาก กับแนวแรงครับ โอเค เดี๋ยวพี่พูดคำว่าแนวแรงก่อนนะ เคยสอนว่าแนวแรงปุ๊บ น้องๆงงนะครับ แนวแรงนี่แนวยังไงครับ น้องเห็นในรูปนี้ไหมครับ รูป A นะครับ รูป A นี่นะ จุด O อยู่ตรงนี่นะครับ ตรงนี้จุด O แล้วก็มีแรง F กระทำเห็นไหมครับ ไอ้คำว่าแนวแรงก็คือแนวของ F ที่พุ่งไปนะครับ มันจะพุ่งยาวอย่างนี้เลย สีแดงที่พี่ ขีดเป็นเส้นปะนี่คือคำว่าแนวแรงนั่นเองนะครับ โอเคไหมแนวแรงก็คือแนว ที่แรงมันพุ่งผ่านนั่นเอง โอเค ดังนั้นลองมาดูรูป A นะครับ ถ้าเราอยากจะหาโมเมนต์นะแรง F หน่วยเป็นนิวตันถูกไหมครับแรง F หน่วยเป็นนิวตันและ D คือระยะจากจุดหมุนไปตั้งฉากกับแนวแรงคำนี้สำคัญนะฮะตั้งฉากด้วยเห็นไหมน้องเห็นระยะ D ไหมครับนี่นะ ตรงนี้นะคะ D เป็นระยะจากจุดหมุน O มาตั้งฉากตรงนี้ตั้งฉากนะครับนี่ตั้งฉากกับแนวแรง ตัวนี้แหละคือ D D หน่วยเป็นเมตรนะครับ อ่า F คูณ D ดังนั้นโมเมนต์ก็เลยจะมีหน่วยเป็น นิวตันแล้วก็เมตรคูณกันนะครับหน่วยเป็นนิวตันเมตร โอเคเนาะถ้า F เป็นสิบ ตัวนี้นะครับ F เป็นสิบ D เป็นหนึ่งเมตร โมเมนต์ของข้อนี้ของข้อ A นี่ก็คือนะครับ โมเมนต์ของข้อ A นี่นะก็จะเป็น สิบ F คูณ D เป็นหนึ่ง ได้เป็นสิบนิวตันเมตรนี่คือขนาดนะครับ ทิศทางเดี๋ยวค่อยว่ากันนะนี่คือขนาดก่อน โอเคแต่ถ้ามาดูรูป B ครับรูป B เนี่ยจะเห็นว่าแรงมันเอียงเห็นไหม รูป B นะครับจะเห็นว่าแรงมันเฉียงไปละแนวแรงก็จะเป็นเส้นสีน้ำเงินนี่นะครับแนวแรงนะ เดี๋ยวเวลาทำโจทย์พี่จะพูดถึงแนวแรงนะครับต้องเข้าใจนะครับ ส่วนระยะ D คือระยะจากจุดหมุนนี่ไง ไปตั้งฉากกับแนวแรงขอเขียนเป็นเส้นปะเอ้ยเส้นหยักๆนี่นะครับนี่เห็นไหมระยะ D คือตัวนี้ครับ โอเค เราจะไม่ได้ใช้ D ตัวนี้นะครับไม่ได้ใช้ D ตัวนี้นะตัวนี้ไม่ได้ใช้นะครับเราจะใช้เป็น D พามตัวนี้อืม เสร็จแล้วมาดูรูปที่รูป C ครับรูป C รูป C เนี่ยครับน้องๆเห็นแนวแรงไหม แนวแรงพุ่งไงเอ่ย แนวแรงพุ่งแบบนี้เลยนี่ แบบนี้เลยแบบนี้เลยน้องๆครับน้องๆจะเห็นว่าแนวแรงหรือแรงพุ่งผ่านจุดหมุนใช่ไหม รูปนี้สำคัญนะครับแนวแรง พุ่งผ่าน จุดหมุน แบบนี้โมเมนต์รอบจุดหมุนนั้นจะเป็นศูนย์นะครับน้อง อ้าวน้องๆบอกทำไมเป็นศูนย์ล่ะ เดี๋ยวน้องมาดูรูปรูป A อีกรอบหนึ่งนะครับพี่อธิบายใช้รูป A อธิบายนะคืออย่างนี้นะ เมื่อกี้นี้รูป A พี่บอกว่า D ตรงนี้เป็นหนึ่งถูกไหมแล้วก็บอกว่า F เป็นสิบใช่ไหมครับ พี่สมมุติใหม่ถ้า F มันไม่ได้พุ่งตรงนั้นล่ะพุ่งตรงนี้ F นะพุ่งนี้ และระยะตรงนี้เป็น ศูนย์จุดห้า อ่า D ตรงนี้เป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ อ่ะ F เป็นเท่าไหร่นะสิบใช่ไหมก็สิบคูณ ศูนย์จุดห้า ได้ห้าถูกไหมครับแต่ถ้า F เลื่อนลงมาอีกอะ เลื่อนอีกระยะ D น้อยลงแล้วใช่ไหม เลื่อนแบบนี้แล้วพอดีว่าเลื่อนมาจนมันชนตรงจุดนี้เลย ถ้าแรงมันชนจุดหมุนเลยอย่างเงี้ยเราถือว่า D เป็นเท่าไหร่เลย D เป็นศูนย์ถูกไหมครับ ถ้าแรงมันเลื่อนเข้าใกล้จนไปชนจุดหมุนเลยเนี่ยแสดงว่า D เป็นศูนย์โมเมนต์มันก็เลยเป็นศูนย์ด้วย นะครับโมเมนต์มันก็เลยเป็นศูนย์ด้วย ดังนั้นถ้าแรงผ่านจุดหมุนแบบรูป C นะครับรูป C นี่นะ รูป C นะครับ ถ้าแรงผ่านจุดหมุน แสดงว่าโมเมนต์รอบจุดหมุนนั้นเป็นศูนย์เลยโอเคไหมครับโมเมนต์รอบจุดหมุนนั้นเป็นศูนย์เลยอ่ะ อันนี้คือขนาดนะหาได้จาก F คูณ D นะครับ F คือแรง D คือระยะจากจุดหมุนตั้งฉากกับแนวแรง ส่วนทิศทางครับน้องๆ ทิศทางนะโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเวลาเราคิดโดยวิธีเวกเตอร์เนี่ย เวกเตอร์มันจะออกทิศทางออกมาเลยสมมุตินะครับสมมุติว่าเราคิดเวกเตอร์ออกมาแล้วมันได้เลขอะไรไม่รู้แต่มันมีเวกเตอร์ k โผล่มา แบบนี้ นะครับได้เลขอะไรไม่รู้ตรงนี้นะแต่มันมีทิศทาง k โผล่มาแบบนี้เราจะบอกว่าโมเมนต์เนี่ยมีทิศตามแนวแกน z นะครับ ทิศทาง ตาม แกนถ้าเป็นบวกนี้ก็คือบวก z โอเคไหมครับน้องๆมาดูรูปรูปตรงนี้นะครับรูปมือตรงซ้ายมือเนี่ย ถ้าเราใช้ น้องๆเห็นแรงไหม แรงพุ่งมาทางเฉียงนี้นะครับแล้วระยะ D แบบนี้ แล้วจุดหมุนอยู่นี่ เวลาแรงมันดึงเนี่ย เวลาแรงมันดึงไปเนี่ย มันจะเหมือนกับหมุนรอบจุด O ในทิศทางที่พี่กำลังเขียนอยู่เห็นไหมเนี่ยครับ ทิศทางนี้ โอเคไหมเหมือนเราตอกตะปูเข้าไปที่จุด O นะ fix ไว้เลยจุด O นี่คือ fix ไว้เลยนะตอกตะปูไว้เลย fix ไว้เลย แล้วก็มีแรงมาดึงเหมือนเข็มนาฬิกาถูกดึงไปนะครับมันก็จะหมุนไป หมุนรอบจุด O แบบนี้เลยถ้าเราใช้นิ้วทั้งสี่กำ รอบ จุด O ในทิศที่มันหมุนนะครับเนี่ย นิ้วทั้งสี่กำรอบจุด O ในทิศที่มันหมุนแล้วนิ้วโป้งชี้ไปทางไหนอันนั้นคือทิศของโมเมนต์ครับ นี่นิ้วโป้งชี้ขึ้นนี่แสดงว่าโมเมนต์เนี้ยมีทิศชี้ขึ้นขึ้นจากพื้นเนี่ยนี่อันนี้คือแผ่นพื้น นี่คือพื้นโอเคไหมครับขึ้นจากพื้น แต่ว่าเวลาบอกทิศแบบนี้มันบอกแล้วมันก็ บอกลำบากเขาก็เลยบอกว่าเอางี้ เดี๋ยว ให้คุณเนี่ยมองลงมาแล้วกันให้พวกเราเนี่ยใช้ตานี่คือตานะครับ ตาของเราเนี่ยมองลงมาพอมองลงมาที่จุด O เนี่ยมองลงตรงๆเลยนะครับ มองลงตรงๆเลยที่จุด O เราจะเห็นรูปนี้ครับน้องรูป B นี่ แล้วเราก็จะเห็นมันว่าโมเมนต์เนี่ยมันจะพยายามแรงเนี่ยมันจะพยายามหมุน วัตถุให้มีทิศทวนเข็มนาฬิกา น้องเห็นไหมหมุนทิศทวนเข็มนาฬิกานะครับ ดังนั้นเขาก็เลยบอกว่าอ่ะ ถ้างั้นก็บอกทิศทางเป็นในทิศแบบทวนเข็มตามเข็มก็แล้วกันนะบอกได้ด้วย นะครับดังนั้น ทิศทางของโมเมนต์นะครับ เราก็อาจจะบอกว่าทิศตามเข็มนะครับ ทิศตามเข็มนาฬิกา หรือเราเรียกว่าทิศ หรือภาษาอังกฤษเราเรียก clockwise นะครับ ในเทคบางทีเขาจะย่อเป็นตัวนี้นะครับน้อง ซี ดับเบิลยู อันนี้คือตามเข็มนะ อันแรก แต่ถ้ามันหมุนทวนเข็ม เราจะเรียกเป็น counter clockwise นะครับ ตัวย่อเราใช้ ซี ซี ดับเบิลยู นะครับ หรือบางทีในเทคก็เขียนระบุเลยว่าทิศทางเป็นแบบตามเข็ม คือเขาจะเขียนงี้เลยหมุนตามเข็มไว้ให้เลย ทิศทวนเข็มเขาจะเขียนหมุนงี้ไว้ให้เลยนะครับ โดยทั่วไปแล้วเขาจะบอกว่าทิศทวนเข็มเนี่ยจะให้เป็นเครื่องหมายบวกนะครับน้อง การกำหนดทิศนะ ทวนเข็มให้เป็นเครื่องหมายบวก เดี๋ยวพี่อธิบายตอนทำโจทย์อีกทีหนึ่ง น้องๆเชื่อไหมครับว่าไอการดูทิศตามเข็มทวนเข็มเนี่ย น้องๆบางคนดูไม่ค่อยออกนะ เดี๋ยวพี่อธิบายอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ ก่อนจะไปทำโจทย์นะ คือสมมุติเรามีวัตถุอยู่งี้นะครับ เป็นชิ้นคานอย่างเงี้ย แล้วเราก็ตอกตะปูไว้ที่จุด O เงี้ย ตอกตะปูฝังไว้เลยนะครับ เสร็จแล้วพอมีแรงมาดันตรงเนี้ยตั้งฉากละนะครับ F อย่างเงี้ย มันก็จะพยายามหมุนไอตัววัตถุเนี่ยตามเข็มนาฬิกาแบบนี้นะครับ แบบนี้คือตามเข็มนะ โอเคไหม งั้นน้องๆลองช่วยตอบพี่หน่อยนะครับว่าถ้ามีแรงอย่างเช่นนะครับ วัตถุอยู่นี่ F ตัวนี้ชื่อ เอฟ หนึ่ง ถามว่าโมเมนต์ของแรง เอฟ หนึ่ง เนี่ยจะทวนหรือจะตามครับ น้องๆลองคิดดูนะ ถ้ามันดันไปอย่างนี้ใช่ไหม ดังนั้นมันก็จะพยายามหมุนอย่างนี้ ไอ้แบบนี้ก็เรียกว่าเป็นทวนเข็มนั่นเอง โอเคไหมครับ อีกทีหนึ่ง ถ้าสมมุติเป็นเนี่ย วัตถุตั้งอยู่ข้างบนนะครับ แล้วมีทิศทางนี้ เอฟ สอง น้องๆว่ามันจะหมุนวัตถุสีแดงอันเนี้ยทวนเข็มหรือตามเข็ม ดันไปอย่างนี้เนาะ นี่นะครับ หมุนงี้ อันนี้ก็คืออะไร ทวนเข็มอีกนะครับ โอเคนะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ การบอกทิศนะ ในสองมิติเราอาจจะบอกเป็นทวนเข็มตามเข็มได้ แต่ถ้าเป็นในสามมิติเราจะบอกเลยนะครับ ว่ามันมีทิศเป็นบวก K หรือลบ K ทิศตามแกนบวก Z หรือลบ Z อะไรประมาณนี้นะครับ อ้าว เดี๋ยวเราจะไปทำโจทย์กันแล้วนะครับ อ่ะ มีอีกนิดนึง เป็นทริคอีกนิดนึงนะครับ ตอนที่เราทำโจทย์เนี่ย M เท่ากับ F คูณ D ใช่ไหมครับ ถูกไหม M เท่ากับ F คูณ D ให้น้องจำไว้เลยนะครับว่า F กับ D อ่ะ มันจะตั้งฉากกัน ถ้าแรง F เป็นแนวนอน D จะเป็นแนวตั้ง โอเคไหม ถ้า F นะ เป็นแนวนอน ไอตัว D มันก็จะเป็นแนวตั้งครับ ถ้า F เป็นแนวนอน ตัว D ก็จะเป็นแนวตั้ง มันจะสลับกันเลยนะครับ เอ้า ไปดูโจทย์กันเลยดีกว่า ข้อที่หนึ่งนะครับ จงหาโมเมนต์ของแรง P รอบจุด A อ้าว จุด A อยู่นี่นะครับ จุด A อยู่นี่ น้องๆครับ จงหาโมเมนต์ของแรง P รอบจุด A น้องๆดูเลยนะครับว่า เอ๊ะ อย่างเงี้ย ทำไงดี โมเมนต์ของแรง P รอบจุด A ปกติโมเมนต์เราก็จะเขียนเป็น F คูณ D ใช่ไหม F คูณ D F คือแรงใช่ไหมครับ เราลองลากแนวแรงมันดูนะอย่างนี้ นี่คือแนวแรงของมันนะครับ แล้ว D คืออะไรนะ D คือระยะจากจุดหมุนที่ไปตั้งฉากกับแนวแรงครับ D เป็นตัวนี้นี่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 เนี่ย นี่คือ D ครับ ระยะจากจุดหมุนถูกไหม จากจุดหมุนไปตั้งฉากกับแนวแรงใช่เลย แต่ว่าบังเอิญว่า D แบบนี้มันหายากนะครับ ดังนั้นในการทำเนี่ยเขาจึงนิยมใช้เป็นการแตกแรงออกมา แบบนี้ ลองดูตามพี่นะ อันนี้ไม่เอานะ D แบบนี้หายากนะครับ เอาใหม่ น้องๆครับวิธีทำให้สเต็ปเลยนะครับ ถ้าเจอวัตถุปุ๊บ พี่จะวาดวัตถุให้เป็นแค่เส้นเส้นหนึ่งดีกว่า ให้มันมองง่าย พูดง่ายๆนะครับ ให้มันมองง่ายๆ เสร็จแล้ว ไอ้ค่า P เนี่ยแตกแรงตามแนวแกน x y ซะนะครับ อ่ะ แกน x อยู่ขวานะ อย่างนี้นะ x ขวา y ขึ้น โอเคไหม ลองแตกแรง P ตามแนวแกน x ดูได้อะไรครับนี่ P นะ แตกแนว x นี่นะครับ แต่น้องต้องรู้มุมก่อนถูกไหม อ่ะ น้องมาดูที่มุม สี่ห้า ตรงนี้นะครับ สี่ห้า เนี่ย มันจะกระทำแนวระดับกับแนวเฉียงนี่ถูกไหมครับ นี่อย่างงี้ ดังนั้นถ้าพี่ขีดแนวระดับแบบนี้ น้องว่าตรงนี้ สี่ห้า ตรงนี้มันจะ สี่ห้า ด้วยได้ใช่ไหม ตรงเนี้ย สี่ห้า ด้วยนะครับ ตามทันไหม สี่ห้า กับ สี่ห้า ดังนั้นไอแรง P สามสิบ เนี่ย มันก็ต้องแตกแนวลงมาข้างล่างนี้ครับ แนวนอนนี่เป็น P cos หรือ P sin นะ ถ้าแตกแรงผ่านมุม กวาดลงมาครับ เป็น cos นะ ดังนั้นตัวนี้เป็น P ก็คือ สามสิบ cos สี่สิบห้า องศา แตกลงมาอันหนึ่งแล้วนะครับ เสร็จแล้วแตกลงไปเนี่ยแนวตั้งด้วย อันนี้ไม่เอาแล้วนะ แตกไปแนวตั้งด้วยครับ เป็น P อะไรเอ่ย สามสิบ ไซน์ สี่สิบห้า องศา โอเคไหมครับ ตามทันไหม ตอนนี้เราแตกแรง P ออกไปแนว x y เรียบร้อยแล้ว ไอ้รูปนี้เราก็ไม่ใช้แล้วนะ รูปนี้ไม่ใช้แล้วนะครับ เรามาใช้รูปนี้แทน อ่ะ ดูระยะกันนิดนึง ระยะนะครับ ตรงนี้เขาให้มา หนึ่งจุดหก เมตร ตรงนี้ก็เป็น หนึ่งจุดหก เหมือนกัน โอเค เสร็จแล้วมีมุม ตรงนี้อยู่ สี่สิบห้า นะครับ อืม เมื่อกี้เรารู้ตรงนี้มุม สี่สิบห้า ใช่ไหม ที่เราแตกแรงเมื่อกี้ สี่สิบห้า แสดงว่ามุมตรงนี้ก็ สี่สิบห้า ด้วยปะ ดูทันไหม ตรงนี้ สี่สิบห้า ตรงนี้ก็จะ สี่สิบห้า ด้วยนะครับ อ่ะ ขอลบตรงนี้เดี๋ยวมันจะเยอะไปหมด โอเค เรามาดูกันเลยครับว่าเราจะหาโมเมนต์รอบจุด A ได้ยังไงนะครับ วิธีทำ เราต้องกำหนดก่อนนะครับว่าเราจะให้ทิศโมเมนต์ทิศไหนเป็นบวก เมื่อกี้พี่บอกว่าโดยทั่วไปเขาจะให้ทิศทวนเป็นบวกนะครับนี่นะ เขามักจะให้ทิศทวนเข็มเป็นบวกดังนั้นก็เลยอ้าว เอาตามที่เขาบอกนี่แหละอ่ะเราก็เขียนเลยบอกว่า กำหนดให้โมเมนต์ทิศทวนเข็มนาฬิกาเป็นบวก แล้วเราจะหาผลรวมของโมเมนต์รอบจุด A เราจะใส่ซิกมา A เท่ากับ ซิกมา A เท่ากับนะครับ อืม พี่เรียกตัวนี้ว่าเป็นแรง F อันที่หนึ่งได้ไหม ไอ้ตรง P แตกแรงเนี่ยเรียกว่าเป็น เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง แล้วกันนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะครับน้อง เอ่อ น้องๆครับ ไอ้ตัว เอฟ หนึ่ง นะ F โมเมนต์รอบจุด A นะครับ ก็คือให้เอา เอฟ หนึ่ง คูณกับ D ถูกไหม ถ้าแรงเป็นแรงแนวนอน D ต้องเป็นแนวอะไร แนวตั้งใช่ไหม ดังนั้น D ต้องทำไมนะ พุ่งจาก จุดหมุนไปตั้งฉากกับใครนี่นี่พี่กำลังเขียนเส้นปะอยู่เนี่ย เนี่ยคือ D นะเนี่ยเนี่ยเนี่ย พุ่งจากจุดหมุนไปตั้งฉากกับแนวแรงเห็นไหมครับเนี่ยสีดำเนี่ยนะ ไอตัวนี้แหละคือ ดี หนึ่ง อ่า นี่ F คูณ ดี หนึ่ง ครับ F คูณ ดี หนึ่ง พี่ถามว่าไอ F คูณ ดี หนึ่ง เนี่ยมันจะทำให้เกิดโมเมนต์ทวนหรือโมเมนต์ตาม นี่นะ จุด A อยู่นี่ D อยู่นี่นะครับ และ เอฟ หนึ่ง อยู่นี่ เวลามันหมุน มันก็จะหมุนแบบนี้ถูกไหมครับ นี่คือหมุนตามเข็มนี่ ถูกไหม หมุนตามเข็ม แต่เราบอกว่าให้อะไรครับ ให้ทิศทวนเป็นอะไรเนี่ย เป็นบวก แต่ตัวนี้ตาม ดังนั้นต้องใส่เครื่องหมายอะไรด้วย เครื่องหมายลบข้างหน้าครับ โอเคไหม ลบ เอฟ หนึ่ง คูณ ดี หนึ่ง จบไปหนึ่งอันนะครับ ถัดไปมาดู เอฟ สอง ครับ เอฟ สอง เอฟ สอง ตัวบนนี่นะครับ แรงแนวตั้งหรือแนวนอนถามหน่อย เอฟ สอง เนี่ย เอฟ สอง แรงเนี่ยชี้ขึ้นเนี่ยแนวตั้งแนวนอน แนวตั้งถูกไหม ถ้าแรงแนวตั้งระยะต้องเป็นอะไร ระยะต้องเป็นแนวนอนใช่ไหม มาดูแนวแรงอีกทีหนึ่ง แนวแรงพุ่งลงมา แนวแรงพุ่งลงมา ถามว่า ดี สอง มันคือตรงไหนครับ แรงแนวตั้งระยะแนวนอน ระยะต้องเป็นจากจุดหมุนนะ อย่าลืมนะ D นะ จากจุดหมุนไปทำไมนะ ตั้งฉากกับแนวแรงนี่ไง ตัวนี้แหละถึงเรียกว่า ดี สอง สีแดงเนี่ยครับ นี่แหละเรียกว่า ดี สอง เป็นระยะ D ของ เอฟ สอง โอเคไหม ตามทันไหม แรงแนวตั้ง ระยะก็เลยต้องเป็นแนวนอน แล้วมาดูทิศกันก่อนครับ อ่ะ ลบตรงนี้หน่อย ลบหน่อย อ่ะ เขียนใหม่นะ จุด A อยู่นี่ ระยะ D แนวนี้ แล้วแรงชี้ขึ้นงี้ โอเคไหม อย่างนี้ มันจะทำให้หมุนรอบจุด A แบบทวนหรือแบบตาม เวลามันดึงมันก็จะดึงหมุนงี้ อันนี้ก็ตามเข็มอีกนะครับ ตามเข็มอีก เราบอกว่าให้ทวนเป็นอะไรนะ เป็นบวก ถ้ามันตามก็ต้องทำไมอีกแล้ว ติดลบครับ โอเคไหม ติดลบ แทนค่าเลยนะครับ ต่อไปนะ แทนค่านะ อืม มาช่วยกันแทนค่าดูอ่ะ เท่ากับลบ เอฟ หนึ่ง แทนเท่าไหร่ครับ เอฟ หนึ่ง นี่เลย เอฟ หนึ่ง อยู่นี่ สามสิบ คอส สี่สิบห้า องศา ดี หนึ่ง อยู่ไหนครับ น้องๆ เห็น ดี หนึ่ง ไหม ดี หนึ่ง อยู่นี่นะครับ เนี่ย ดี หนึ่ง ถามว่า ดี หนึ่ง มันต้องตอบเท่าไหร่ครับ ดี หนึ่ง เนี่ย มันจะเป็นตรงนี้เท่าไหร่ละ หนึ่งจุดหก ใช่ไหม และอีกตรงนี้อีกเท่าไหร่ ไอ้เส้นนี้นะครับ น้องๆ เห็นนี่ไหม หนึ่งจุดหก ตรงนี้ไหม หนึ่งจุดหก เนี่ย ต้องแตกแรงแล้วครับ ต้องแตกระยะแล้ว หนึ่งจุดหก แตกมาทางนี้นะครับ นี่ แตกลงมาทางนี้ แนวตั้ง จะได้ตรงนี้เป็น หนึ่งจุดหก คอส สี่สิบห้า ครับ ทันไหม หนึ่งจุดหก นะ ตัวนี้นะครับ แตกมาทางแนวตั้งได้ หนึ่งจุดหก คอส ซึ่งก็คือด้านนี้แหละ อันเดียวกัน หนึ่งจุดหก คอส สี่สิบห้า ครับ ดังนั้นระยะ ดี หนึ่ง เป็นเท่าไหร่ตอบพี่หน่อย หนึ่งจุดหก ตัวนี้ก่อน หนึ่งจุดหก นี่ แล้วก็บวกกับใครครับ หนึ่งจุดหก คอส สี่สิบห้า โอเค นี่เพิ่งจะได้ ดี หนึ่ง เนาะ ถัดไปครับ ลบ เอฟ สอง คือข้างบนนะครับ เอฟ สอง นะ สามสิบ ไซน์ สี่สิบห้า ครับ ดี สอง อ่ะ ดี สอง ดี สอง อยู่นี่นะครับ นี่ อยู่ที่ตรงเมาส์นี่นะ ดี สอง อยู่นี่ ดี สอง มันเป็นเท่าไหร่เนี่ย น้องเห็นตัวนี้ไหมเนี่ย หนึ่งจุดหก นี่ไหม หนึ่งจุดหก ที่พี่กำลังแรงเงาสีดำอยู่เนี่ย เมื่อกี้แตกแรงไปทางนี้ ได้คอร์ส ดังนั้นถ้าแตกไปทางนี้ล่ะ ตรงนี้จะได้เท่าไหร่ครับนี่ที่พี่กำลังหยักๆอยู่นี่นะ ตัวนี้จะเป็น หนึ่งจุดหก ไซน์ สี่สิบห้า ครับ ซึ่งไอระยะ หนึ่งจุดหก ไซน์ สี่สิบห้า นี่แหละ มันก็เท่ากับ ดี สอง เลยครับ นี่นะสองด้านนี้เท่ากันนะนี่ ดังนั้น ดี สอง เป็น หนึ่งจุดหก ไซน์ สี่สิบห้า ครับ โอเคไหม เดี๋ยวเราจะกดเครื่องคิดเลขนะครับ อ่ะ การกดเครื่องคิดเลขก็เดี๋ยวกดให้ดูด้วยนะครับ อ่ะ มาดูเครื่องคิดเลขกันนี่อยู่นี่ โอเค จะกดแล้วนะครับ บางคนกดเครื่องคิดเลขไม่ค่อยถูกนะครับ ไม่ค่อยตรงอ่ะนะอ่ะอ่ะ มาดูนะ พี่กดตามเลยนะครับ ลบ วงเล็บ สามสิบ คอส สี่สิบห้า นะครับ วงเล็บปิด ปิดสองอันนะครับ เพราะว่าวงเล็บนี้มันคู่กับวงเล็บนี้นะครับ แล้วก็คูณกับ หนึ่งจุดหก บวก หนึ่งจุดหก คอส อุ้ย คอส สี่สิบห้า วงเล็บปิด ไอ้วงเล็บนี้ปิดของอันนี้นะ ต้องปิดอีกอันหนึ่งนะครับ ปิดสองอันนี้ แล้วก็ลบต่อด้วย ถึงนี่แล้วนะน้องๆครับ ถึงนี่แล้วนะ สามสิบ ไซน์ สี่สิบห้า วงเล็บสองอัน วงเล็บอีกอันหนึ่งเปิด หนึ่งจุดหก อะไรเอ่ย ไซน์ สี่สิบห้า วงเล็บปิด โอเค อ่ะ ปิดอีกอันหนึ่งนะครับ นี่ ออกมาแล้วมันคำนวณได้แบบนี้นะ เปลี่ยนเป็น เอส ดี นะ เอส ดี ตัวนี้นะครับ ให้เป็นทศนิยมอ่ะ ได้ออกมาติดลบนะครับ ลบ แปดสิบเอ็ดจุดเก้าสี่ หน่วยเป็นนิวตันเมตรนะครับน้อง โอเคนะ เครื่องคิดเลขนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราได้ออกมา แปดสิบเอ็ดจุดเก้าสี่ ครับ มันติดลบ บ่งบอกว่าอะไรครับ ติดลบ เราเป็นคนกำหนดเองบอกว่าให้ทิศทวนเป็นบวก แต่ถ้ามันติดลบ แสดงว่ามันเป็นทิศตาม ถูกไหม มันเครื่องหมายตรงข้ามกัน ให้ทวนเป็นบวก ติดลบแสดงว่าเป็นทิศตาม ดังนั้นเราสรุปใหม่ครับว่า โมเมนต์ ซิกมาโมเมนต์รอบจุด A เท่ากับ แปดสิบเอ็ดจุดเก้าสี่ ทิศเป็นทิศตามเข็ม clockwise นะครับ เราใช้เป็นตัว ซี ดับเบิลยู นะครับ หรือหนังสือบางเล่มก็เขียนบอกเลยว่าเป็นทิศตามแบบนี้เลย โอเคไหมครับ ดังนั้นข้อนี้เสร็จแล้วนะ โมเมนต์รอบจุด A มีขนาดเป็น แปดสิบเอ็ดจุดเก้าสี่ ทิศนะครับ ทิศนี้เป็นการบอกแบบสองมิติเนาะ เป็นทิศตามเข็มนาฬิกาหมุนตามเข็ม โอเค จบไปหนึ่งข้อนะครับ เพื่อไม่ให้วิดีโอนี้มันยาวเกินไปนะ เดี๋ยวพี่หยุดไว้ก่อน เดี๋ยวใน อี พี หน้าเรามาต่อกันนะครับ ว่าตัวอย่างต่อๆไปเราจะคำนวณยังไงกันบ้างนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับน้องๆนะครับ เดี๋ยวเรามาพบกันใน อี พี ถัดไปนะครับ เออ ถ้าน้องๆสงสัยตรงไหนก็สอบถามไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวพี่มาตอบให้นะ แล้วเดี๋ยวกันเจอกันใน อี พี ที่สิบสองครับ สวัสดีครับ